สวัสดีครับแฟนๆ Comment Report ทุกท่าน ยังไม่ออกไปไหน ยังมาต่อถึงทวนกันที่เทศกาลสงกรานต์ไทยอีกครั้ง ก่อนหน้านี้ทางทีมงานก็ได้จัดทำแปลความคิดเห็นชาวต่างชาติมา 3 EP แล้ว แต่ยังไม่หมดครับท่านผู้ชม เพราะเป็นอะไรที่สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆสำหรับเทศกาลสงกรานต์ไทย ล่าสุดประเทศข้างบ้านพยายามอย่างสุดๆ เพื่อพยายามประกาศให้ชาวโลกได้เห็นว่าสงกรานต์จอมปลอมของเขานั้น มีผู้คนมาร่วมเยอะมากขนาดไหน พยายามตัดต่อรูปภาพและอัพขึ้นโซเชียล ปล่อยภาพมุมสูงมาเท่านั้นแหละถึงกับไปไม่เป็นเลยทีเดียว เพราะภาพมุมสูงแสดงให้เห็นว่าผู้คนที่มาร่วมเล่นน้ำนั้น มีแค่ขยิบมือเดียว และมีอยู่แค่เมืองเดียวที่เขาจัดงานที่เป็นความภาคภูมิใจที่กล้าเอามาโชว์ชาวโลก มองไปทางไหนไม่เห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเลย มีแต่ขแมรล้วน แอดมินขอพูดตรงนี้เลยว่า สมัยที่ประเทศไทยเรามีชุมนุมทางการเมืองไม่ว่าจะสีไหนก็ตาม ยังมีคนมากกว่านี้หลายเท่า สำหรับเทศกาลสงกรานต์ในประเทศไทยจัดงานใหญ่ๆกระจายไปทั่วประเทศ ไม่ต้องโชว์เอง นักท่องเที่ยวต่างพากันอัพคลิปสร้างความประทับใจขึ้นโซเชียลกันเป็นร้อยคลิป มันต่างกันไอทิศและด้วยเหตุนี้ทางทีมงานเลยอยากจะพาท่านผู้ชมไปฟังความคิดเห็นชาวต่างชาติอีกสักหนึ่งประเทศ นั่นก็คือเกาหลีใต้ จากช่องทูตเบเกอร์ โดยเขากล่าวว่าในที่สุดเทศกาลน้ำก็กลับมาแล้ว หลังจากผ่านไป 3 ปี นั่นคือสงกรานต์ดังนั้นวันนี้เขาจะพาไปถนนข้าวสารที่ฮิตฮอตที่สุดในประเทศไทย ไปสนุกกับเทศกาลน้ำกันเถอะ และเช่นเคย ผมได้วางลิงก์ไว้ด้านล่างให้แล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปชมคลิปต้นฉบับได้นะครับ ก่อนที่จะไปฟังความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้ท่านแรก ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Comment Report จากช่องอะไรก็ช่างด้วยนะครับ ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้ท่านแรก สงกรานต์ปีนี้เหมือนจะกลับมาเหมือนเดิมแล้ว น่าไปจัง เห็นแล้วอยากไปจังเลย ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมา ฉันอยู่ที่ภูเก็ตเมื่อปีที่แล้ว ในช่วงสงกรานต์และมันดูไม่สนุกเอาเสียเลย แต่ฉันอยากไปถนนข้าวสารและเล่นสงกรานต์ในปีหน้า ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมา สงกรานต์ผมสนุกมา 4 วันแล้ว ทั้งภูเก็ตและกรุงเทพ แต่วันนี้กลับเป็นหวัดนอนสลบสลายอยู่ที่พักทั้งวันเลย ถึงกระนั้นมันก็สนุกมากๆ ฮิฮิไทยแลนด์ครั้งแรกของฉันสนุกมาก ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมา ฉันก็อยากไปเที่ยวประเทศไทยในช่วงสงกรานต์นะ ฉันอยากสนุกกับมันจังเลย ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมา สงกรานต์ผ่านไปกี่วันก็ยังสนุกอยู่ดี ทั้งปืนฉีดน้ำปะแป้ง ฮ่าฮ่าฮ่าอยากสัมผัสบรรยากาศแบบนั้นให้เต็มที่ ความคิดเห็นชาวเกาหลีท่านต่อมา โอ้ย แค่เห็นก็ชื่นใจแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นท่านต่อมา โชคดีที่ฉันสนุกกับเทศกาลสงกรานต์ครั้งสุดท้ายก่อนโคโรนาฉันยังจำช่วงเวลาแห่งความสุขนั้นได้ดีเมื่อฉันเห็นวิดีโอของคุณ ความคิดเห็นชาวเกาหลีท่านต่อมาอยากไปเที่ยวสงกรานต์จังเลย ความคิดเห็นชาวเกาหลีท่านต่อมา โอ้ดีจริงๆที่คุณไม่หันมาขอบคุณคุณตำรวจตรงนี้น่าจะพูดถึงเหตุการณ์ในคลิปที่มีคนฉีดน้ำเข้าไปที่ศีรษะของตำรวจที่อยู่ด้านหน้านะครับ ความคิดเห็นท่านต่อมา ฟันธงว่าประเทศไทยแน่เลย อิจฉาเทศกาลสงกรานต์จริงๆ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ทั่วโลกเขาดูก็รู้นะว่านี่คือประเทศไทยนะครับมันมีเสน่ห์เฉพาะของมันนะครับต่อให้ประเทศข้างบ้านพยายามจะเคลมพยายามจะทำลอกเลียนแบบเรายังไงมันก็ทำไม่ได้นะครับ จะเกณฑ์ผู้คนมามากขนาดไหนจะเอารถดับเพลิงมาฉีดอย่างสลายการชุมนุมคิดว่าแบบนั้นนักท่องเที่ยวต่างชาติเขาอยากจะไปเหรอครับ เราเลยจุดนี้มาแล้วนะครับเราเคยผ่านมาแล้วดังนั้นวันนี้เราไปอีกระดับหนึ่งแล้วครับ ความคิดเห็นชาวเกาหลีท่านต่อมาเป็นสงกรานต์ครั้งแรกของฉันและมันก็ดีมากเขาเกรงใจฉันในฐานะชาวต่างชาติและเขาไม่ฉีดน้ำใส่ฉันแต่เขาขออนุญาตฉันก่อนว่าโอเคไหมเขาจึงฉีดน้ำฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นท่านต่อมา ฉันอยากไปอยากไปจังเลย ความคิดเห็นชาวเกาหลีท่านต่อมา เนื่องจากวันสงกรานต์เป็นวันเกิดของฉัน ฉันจึงไปที่นั่นเป็นเวลาหลายปีเพื่อระลึกถึงวันดังกล่าว ความคิดเห็นชาวเกาหลีท่านต่อมา อิจฉาที่เห็นเธอสนุกกับคุณลินทิพย์มาก ฉันจะไปกรุงเทพวันที่ 25 นี้เพื่อหลีกเลี่ยงสงกรานต์ ความคิดเห็นชาวเกาหลีท่านต่อมา รักเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาได้ข่าวว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากความคิดเห็นชาวเกาหลีท่านต่อมาครั้งนี้ผมไปเล่นแถวสยามครับ ครั้งแรกก็สนุกดี ความคิดเห็นท่านต่อมาออกกำลังกายไปด้วยจะได้ไม่ป่วยเมื่อวานมีเหตุยิงกันที่ RCA ระวังอุบัติเหตุด้วยนะ ความคิดเห็นชาวเกาหลีท่านต่อมา ว้าว ฉันอยากรู้เกี่ยวกับสงกรานต์ท้องถิ่นด้วย ความคิดเห็นท่านต่อมา ฉันได้ข่าวว่ามีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บมากกว่า200คนในสงกรานต์จงระมัดระวังอยู่เสมอความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ความคิดเห็นชาวเกาหลีท่านต่อมา ฉันสนุกอยู่ที่พัทยาซอย6ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันอยู่ที่บาร์พร้อมกับปืนฉีดน้ำที่เติมน้ำได้ไม่จำกัดเลย ซอย6เป็นสถานที่ที่ดีที่สุดในการถ่ายภาพเพราะถนนมันกว้างดี ความคิดเห็นชาวเกาหลีท่านต่อมา ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตเนื่องในวันสงกรานต์ ความคิดเห็นท่านต่อมา ถนนข้าวสารเต็มไปด้วยผู้คนไม่มีพื้นที่ให้ฉันได้เคลื่อนไหวเลย ความคิดเห็นชาวเกาหลีท่านต่อมา เทศกาลสงกรานต์เริ่มแล้วระวังกันด้วยอีอีอี ท่านนี้ก็คงจะหมายถึงระวังเปียกกันด้วยนะครับ ความคิดเห็นชาวเกาหลีท่านต่อมา ว่ากันว่ามีผู้เสียชีวิตเกือบ100คนในช่วงเทศกาลสงกรานต์เล่นน้ำก็สนุกดีนะ แต่ระเบียบก็สำคัญเหมือนกันทั้งในเกาหลีและไทยหลับให้สบาย ความคิดเห็นชาวเกาหลีท่านต่อมา เทศกาลสงกรานต์ดูดีนะ แต่คนตายกว่า 200 คนนี่สิ จากนั้นก็มีอีกท่านหนึ่งเข้ามาตอบว่า มีผู้บาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากทุกปี เนื่องจากการดื่ม ความคิดเห็นชาวเกาหลีท่านต่อมา บอกตามตรง ไม่เคยไปช่วงสงกรานต์เลย น้ำในปืนฉีดน้ำมันเป็นแบบไหนอ่ะ ก็คงจะสงสัยนะครับว่าเป็นน้ำสะอาดหรือเปล่านะครับ ความคิดเห็นชาวเกาหลีท่านต่อมาท่านนี้คงไม่เคยเห็นสงกรานต์มาก่อนนะครับ ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่า สงกรานต์เป็นแบบนี้เหรอ ความคิดเห็นชาวเกาหลีท่านต่อมา ฉันคิดถึงน้ำแข็งในปืนฉีดน้ำเลย ความคิดเห็นท่านต่อมา น้ำอ้อยแพงมาก ที่อื่นราคาเพียง 10 ถึง 20 บาท แนะนำให้ไปซื้อน้ำมะพร้าวในเซเว่นอีเลฟเว่นดีกว่า ราคาเพียง 20 บาทเอง ความคิดเห็นชาวเกาหลีท่านต่อมา ท่านนี้เป็นท่านสุดท้ายนะครับ ไม่ใช่ความคลั่งไคล้แบบไทย แต่เป็นความคลั่งไคล้ของต่างชาติ ฉันกลัวว่าคนจากประเทศอื่นจะทำให้เรื่องนี้แย่ลง และนั่นก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเกาหลีใต้นะครับ ที่ได้เห็นคลิปนี้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางทีมงานต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Comment Report จากช่องอะไรก็ช่าง และท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของเรา EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ